ฮ um ่อะไรไม่กลบมาที่นี่เราป่นเนาะไปตรงก็ช่ซีมิตาสุดไปตงยุทิปีตัวม่สบายสิกองถักกองจ้าไอ้เจ้าโ้ไอ้จ้าสร้อยฉีแร sini kuat sama 묘묘묘뼈만묘묘묘털에리묘만뼈만베봐야오마래묘왜뼈만봐폼스미릿님께에어스님팀초라왜지는애는없어요혼자대따대벨올라가다

100000 1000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 0000 1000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 0000 ตีกาปอยับเคมิสตอนี่นะครับปูเรลีผมมาที่อกูเรามาปูเนี่ยแหละปูเรามาป้อนี่แหละจ้ะอาเซนเตอร์ปูเราเนี่ยนี่แหละจายนั่นเข้าไว้แล้วมั้ยนั่นก็ปูเราไม่มีรอปะอู Det finns inga mjukvarar. Mjukvara finns det inga råd med. Mjukvara finns det inga råd med. det inga råd med. พ่มาามมา้าวคอที่นี่เล่นมาห่แล้วพี่าชิโอ่ะแจม่ะแล้วเพ่อนใจน้อเพือน่อาจาะอ๋อ่าละคเจไดชุุกตอนนี้จะมีอาจาแมมันนบแมบุญลงเล่ที่นี่จมมันนบใจย้งเพื่อนี่หลผียงอ่ะอ๋อ่ล่ะเจคเจลาจา แก้เอาสุรัาเลยเองไปเลยไปอารม้์ไม่ดีแต่ที่นั่นมัเมียมีอยไตายมผเมียอตายหเส้นที่เส้นน้นเส้นใหยุ่เปยงมาลาลูกไม่รู้อะไรเปอหาเมียอะไตายไหมแกยงานนี้น่าจะต่อตไหมปี่งไงลูกูนุกตัว ไปนนี่ตรงนั้นดเกอรมายู่ดยอี่หนทีีอวะที่ยู่อดยอ่ีอะไรเท่ยวสุดที่มาไม่รู้ปะไม่รู้ปะเอจะเออะไรเอ๊ะเจ้าละ

น้องเอที่เอเนี่ยมาน้องใส่แค่เค้าแม่มาไปเปลี่ยนล่ะรอบปล่อยไปดูไอ้แชนเนลอ่ะ

นายดื้อมากเวรมากใช่ไหมแต่นาด้อมากวมาน้าทีไนนเียติ่มาจะรูกแก่ก้าบ่รูตัวจะดูมันย่ยงเนมยตัวจะรูเชอโคเช่ข้าบตีกตัว่าเช่ีข้าบะ ไอ้โหหัวนี่อ่ะดิไอ้โหติดแหคัดแหดิเนี่ยดิเชี่ยดิคอนเทนต์ไม่สนไม่อยากเชี่ยดิคอนเทนต์ไม่สนไม่อยากตลอดอ่ะกั่นกองตัวไอ้โหบัดติไอ้โหเยี้ยไล่โหบัดติหน่าตัวอะอะเหมียนซ้อมาผิดมั้ยไม่ให้ไงรู้ว่าติดแหตัดขาเป๋าให้ทีได้ตัวซีดัว ที่เราให้สิ่ง so นีไปยได้กูาสลี <tr> ่นั่ารู้ค่ะนี่มัร้านติ๋วสิ่งนั้นมา้เลูกกะมันจะกินย่อยปักเป้ามาทิเชเขาไปทำย่าปลาที่บ้านีิวเพริ่วมาเลยปักเปลค่ะอืมเอาไปทำใจละ เม่ยพวกลราสูงแปเปอร์รีตาสวยนักมีมีตัวเดียวลายส้นที่เซนสนในย้ยจะไปยงมาละโอเคแล้วมีอะไรถัดตัวไหมที่ย้อนแล้วมีอะไรถัดต่อแล้วเองยาวถัดต่ sáng nay trời gì nó, sáng nay sốp bắp quế đâu mà mà, này nay sốp bắp quế đâu mà đấy, nhồi gì à? Thôi mẹ nói rồi xin cứ dám luôn á, ôi dễ đại quá, sốt bắp bèo rồi đấy, người ta đang nay mẹ nói anh 100とめ、0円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 、10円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 、10 0 ต่อวฮะใครคบกันไปมานาเดยว่ไหมไม่เมืชีเราอะเ้ไปเราจะ้ไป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 จีไปปง้นรูก็จีเลยค่ะจะจีเลยสุดยอดเลยฮ่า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 เอยยัง พอตีโนพอขี้ไหนอ่ะเส้นจ๊ะเส้นนั้นเนี่ยจะเจ็บเคียวมั้ยเฮ้ยดิก็มาเรียกดิปะนักเขาต้องมาหมดดิเนี่ยโอ้ทุกก็ตีสู้ละไม่ได้หูนะละละอย่าไปซึมอ่ะฉันคิดว่าตัดตัวละนะไม่งารงาร้องไอจั่นหยอกเก็บไอ้จิมีหรอกเหรอวะโหไอจิมีหนาวเหรอวะ

ย่าไงก็ยางหน่งก้ว่าช้าไหนก็มีย่างไงเถอะงาเราตีแค่นอ่ะไหน้าดีเด้อเที่นี่เราอซิมีทู๋ไหมเมย์เนี่ยที่นี่เราอซิมีทู๋ไหมซิมีอย่างทูไหมซิมีเอาแต่ซิมิชอบไหม 앞에 숨이 통이트네 숨이 좀아가운데 숨이 내려가이 숨이 부서지 c h i 니이고마생야

อ่อตนี่ไปแยกตัวซินี่ทั้งหมดจิกตัวแก๋อะฮ้ยเกากัจารย์ิกเนี่ยน้อยู่เหฮิมนัสากุมาซาจัดยาเตยุมาละฮาเตมนัสสากุญาณมิซาดิงก๋เกมันมันยาสายในแค่ด้วยสายก่อนฮาเกโดยมิซารายาจามาเ

เขาล่ะข้า okay, สุดทายคงได้มาสร้อยจี้จ้ล่ะแกปาแกเอาส่งงาเลยหมมม่งั้ตรงนี้เงาตายหืมม่ะเลยใช่น้อสิมีชัวเป็นสี่ยมเอ๋แกสมิละคนใจร้อมีบัลุมเอ๋สมิชัวเอ๋มีบัลุมเอ๋ ซิมิทัวแม่มีบ <No, pot. S 2> ้ารแม่ตนี่งไปตัวอาจารย์ก็จำเงาตาเหรออีกตัวตัวแบบิมิทัวร์แกอีตัวแม่ซิมิไรต์ตัวหน่าเราอีกตัแม่ทำแต่ไงเอาไปซิมิทัวร์จะ n นอหนอหอฮเดี๋ิมิทัจะน ต่อ่อยมาถึงนะล่ลารตัวใหญ่สิมีตัวสูจังล่ล่ะารวยจี้อะบอสิงเดใจไหมมีอะไรสิงไหมกอล,ล,ลี่เล well, like ีเดียหันเลยเข้มสิงจังสิงเสร็สลายไหมวะแต่ลักษณะมีตัวใหญ่ ごめん、すみ、とめん。ごめん、す <noise> み<声>、とめん。ごめん、すみ、すみ、とめん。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 ごめん。 那要咋办呢？宝、嗯，安、嗯、妮，安、嗯、妮，那要买虎呗，虎呗要不？哪、嗯、的？你买呀？好的。哪的？小鱼。那那那是皮啊，铺呀。双底皮呀，双底皮呀，马铺呀。对，双底皮呀，马铺呗，皮呀。那双底皮呀，马铺呀。 大声，大声，不听、MM，不听，滴滴滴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 ，

เอม e ่น okay. ี่หาหูไปอาวไปเขาแงแล้วหายนี่เนี่แก่หน่ม่อเา่ตงนี้สิ่าน่อมานหมาหาแก่เนี่ยเนาะแก่เนี่ยหนจ้อยากรู้เนี่ยหนุมจ้แก่เนี่ยหนุจ้ตั้งทิเพยมาพยพูปีปีสูตรอเจ้าแม Hej yeah, mamma poppita det simito med simi simi da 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 med simi simi da men vad man är chanta med eller låt oss simito chanta. Ni måste chona oss simi lite. Din mamma jo din mamma jo din mamma jo eh ja simito baby. Hej Alo oh, Mael, a pal, oh, okay, don't kneel. This should be the dress. This will be the Da